อะไรวะ <laughs> มาครับผม และ <laughs> คืออะไรครับ กล่องแรกและซองแรกครับผม แตก BP โอ้โห กล่องแรกนะครับ กล่องแรกซองแรกนะครับผมเป็น BP เลยนะครับ <laughs> และใบที่คุณปันปันได้นะครับผมมาลุ้นกันครับผม <laughs> นับ หนึ่ง นับสอง นับสามเป็นท่านเขาเรียกอะไรนะคาเงะนะ และอีกใบหนึ่งเป็น <laughs> ยาโจ HR นะครับ ประเดิมด้วย BP นะผม ประเดิมด้วย BP ไปเลยนะครับ อย่างโหด